ค่ะมาถึงแถวที่5อีกซีกหนึ่งนะคะผ่าหน้าอีกซีกหนึ่ง ตรงนี้จากตัวขั้นลายไปก็โซ่3ขึ้นหลักที่สับปะรด5หลัก ทุกหลักขั้นด้วยโซ่1เสร็จแล้วจบงานนะคะ พลิกงานกลับค่ะ โซ่1 x 1 2 3 4ขอ x ใหม่อีกที มา x ลงตรงหลักเลยค่ะ1 2 3 4โซ่3นะคะ 4ห่วง 1 2 3 4 โซ่3 x ลงในช่องนะคะ4ห่วง เสร็จแล้วก็โซ่3ไปที่ตัวขั้นลาย ตรงนี้ตรงผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็โซ่3 x ที่สับปะรดเต็มลูกนะคะ โซ่3นับห่วง 1 2 3 4 5 6 7ห่วงนะคะ ต่อไปก็โซ่3ขึ้นตัวขั้นลาย อันนี้ครึ่งซีกแล้วก็อันนี้เต็มลูกนะคะ เดี๋ยวถักให้ดูอีกหนึ่งลาย แบบเต็มลูกนะคะ นะคะ 7ห่วง แล้วก็โซ่3ขึ้นตัวขั้นลายค่ะ ค่ะ จบแถวนี้แล้วก็เดี๋ยวแบ่งแขนนะคะ มาดูว่าอันได้กี่นิ้ว อันนี้คือ 3 นิ้ว นิดๆนะคะ 3 นิ้ว 2 ค่ะ ขยายนะคะ ยืดหยุ่น โน่นนะคะ ได้เกือบ4เลย 3 นิ้วครึ่งได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ท่านที่ไซส์ S กับไซส์ M ค่ะ ตามได้เลยนะคะ L กับ XL เดี๋ยวอันแนะนำในคลิปหน้านะคะ ค่ะ S กับ M ตามได้เลย ไซส์ S ก็แนะนำเป็นโครเชต์ 1.5 มิลค่ะ ไซส์ M ก็ตามอันได้เลยนะคะ โครเชต์ 2/0 ค่ะ ที่อันถักจะได้ไซส์ S กับไซส์ M นะคะ เดี๋ยว L ก็มาแนะนำเพิ่มสับปะรดว่าต้องเพิ่มกี่ลูกนะคะ